สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนี่เราอยู่ที่ไหนหนูนารัวทวิตจัดหนักถามประเทศนี้คืออะไรกันไปหมด จากกรณีกลุ่มรีเดมที่มีการนัดรวมพลจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อเดินขบวนไปยังบ้านพักหลวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่กรมทหารราบที่1มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์บนถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเย็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อมาโซเชียลมีเดียได้มีการแชร์ภาพการชุมนุมต่างๆในการกระชับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการยิงกระสุนยางโต้ตอบผู้ชุมนุมรวมถึงการใช้แก๊สน้ำตาและฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมก่อนนำไปสู่การสลายการชุมนุมเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาส่งผลให้แฮชแท็กม็อบ 28 กุมภาพันธ์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งทั้งนี้พบว่าหนูนา หนึ่งธิดา ดารานักแสดงและนักร้องชื่อดังเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ช่วยเป็นกระบอกเสียงในครั้งนี้โดยหนูนาได้ทวิตข้อความเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่านี่เราอยู่ที่ไหนกันอะประเทศนี้คืออะไรกันไปหมดอ๋อเป็นมานานแล้วเพราะหลับหูหลับตาไม่เกี่ยวกับฉันฉันไม่ยุ่งงี้หรอพร้อมทางทวิตด้วยว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยไม่ว่าใครก็ไม่ควรโดนทำร้ายร่างกายกลับบ้านกันก่อนนะคะทุกคนตอนนี้สถานการณ์รุนแรงขึ้นเราจะสู้แต่เราไม่เอาชีวิตใครไปเสี่ยงนะแฮชแท็กม็อบ 28 กุมภาพันธ์นักข่าวได้ยินเสียงปืนค่ะแต่ไม่ทราบจากฝ่ายไหนฉันถามว่าถามจริงเรื่องอื่นรู้เก่งเรื่องนี้ไม่รู้เหรอพ่อไปถามนายนายบอกไม่รู้ไม่รู้เก่งไม่เคยรู้อะไรเลยคนที่เข้าใจว่าเราไม่ขอเอาเลยกลับไปดูใหม่ค่ะเลิกระรานคนอื่นบวกกับศึกษาเพิ่มเติมด้วยค่ะไม่ใช่สักแต่จะว่าเหนื่อยตอบและตามข่าวจนตะคริวกินแขนโว้ยจนทำให้ผู้คนรีทวิตเป็นจำนวนมากสำหรับหนูนา หนึ่งธิดาไม่ใช่คนบันเทิงที่เพิ่งออกมาคอเอาโดยปีที่แล้วหนูนายังมีการนำแว่นตาไปแจกให้กับคนที่ไปม็อบได้ดูแลตนเองและยังเป็นอีกหนึ่งคนที่แสดงความคิดเห็นเรื่องบ้านเมืองมาตลอดด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ